นี่หม้อต้มบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ นี่มันจะมีสายแบบนี้ค่ะทำบลูเบอร์รี่แล้วก็ตอนนี้น้ำมันก็จะหยดมา อันนี้มันเป็นน้ำมันนะคะ เดี๋ยวก็จะต้มต่อค่ะ แล้วก็ปรุงน้ำตาลอีกเล็กน้อย นี่ค่ะ น้ำบลูเบอร์รี่ แล้วที่เนื้อมันที่ต้มแล้วนี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็นี่ก็เราก็ไม่ได้ทำอะไร นี่ก็เราก็เอาทิ้งไป เราก็เอาทิ้งนะคะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ <laughs> นั่นหน่อยนะคะ เลอะหน่อย อันนี้คือแอปเปิลนะคะ แอปเปิลปอกเสร็จแล้ว ปอกเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะทำแยมค่ะ ทำแยมแอปเปิลนี่ค่ะ ทำแยมแอปเปิลนี่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็เราก็จะเอาน้ำใต้นี่ออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ ของบ้านยายเยอะจริงๆ อันนี้แยมที่ทำไว้ อันนี้แยมบลูเบอร์รี่นะคะ นี่แยมบลูเบอร์รี่ค่ะ แยม นี่เดี๋ยวต้องต้องเคี่ยวให้มันเหนียวอีกทีหนึ่ง แต่ยังยังยังไม่ต้องเหนียวก็ได้ เพราะว่าเอายายกินทุกเช้า ยายกินทุกเช้า แล้วนี่หม้อนี้ก็คือแบบมันมันเยอะอะค่ะ มันต้องแบ่งใส่ <laughs> มันมันต้องแบ่งใส่เพราะว่าหม้อมันไม่พอ อันนี้ก็ใช่ค่ะ อันนี้ก็น้ำผลไม้นะคะ อันนี้นี่ก็น้ำบลูเบอร์รี่เหมือนกันค่ะ คือแบบน้ำบลูเบอร์รี่นี่ก็คือแบบว่า เราจะต้องแบบว่าเดี๋ยวเอาไปปรุงน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะ เอาปรุงน้ำตาลอีกเล็กน้อย แล้วเนี่ยค่ะ นี่แยม อันนี้อันนี้แยมบลูเบอร์รี่เนี่ยทำเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็เอาไว้กินกับปูโรตอนเช้า ก็คือแบบว่าข้าวอะไรอ่ะ บ้านเราเขาเรียกข้าวอะไรอ่ะ ข้าวโอ๊ตเหรอ บ้านเราเขาเรียกข้าวโอ๊ตเหรอ ที่นี่เขาเรียกปูโร อืม เขาเรียกปูโร นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟให้มันเดือด แล้วเราจะได้เก็บกินเป็นปีเลยค่ะ แล้วเอาเก็บได้กินเป็นปีเลย นี่ค่ะ อันนี้มันข้นนะคะ อันนี้ข้นมากๆ นี้เราเวลาเรากินเราต้องไปเติมน้ำอีก เราต้องไปเติมน้ำอีก เพราะว่า มันข้นนี่หัวมันเลยค่ะ ไอ้ที่บ้านเรากินใสๆนี่มันคือนั่นไอ้ อันนี้คือแบบวิตามิน ล้วนๆเลยค่ะ วิตามินล้วนๆ คือนี่แหละ ยายก็ได้อาศัย นี่แหละ ทุกปีก็ไม่กินเก็บก็ได้แต่เก็บขายอย่างเดียว อันนี้เนื้อที่ว่าลูกมันที่ต้มที่ต้มแล้วนะคะที่ต้มแล้วแล้วตอนนี้ก็คือแบบ มัน บางคนเขาก็เอานี่ไปทำแยมต่อก็ได้แต่ว่ายายก็ว่ามันแบบว่ายายเก็บมาสดๆมัน ยายก็ไม่ต้องเอาทำนี่ยายก็จะเอาทิ้งไป เนี่ยตรงนี้ก็จะเอาทิ้งไปค่ะ เนี่ย ที่เป็นลูกๆต้มแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เครื่องต้มเขานะคะ เครื่องต้ม เครื่องเครื่องต้มน้ำไม่หู ที่นี่เขาเรียกน้ำไม่หู <laughs> เขาเรียกน้ำไม่หู เขานั่น แต่ว่ามันก็ คือน้ำผลไม้นั่นแหละค่ะ แต่เขาก็เรียกน้ำไม่หูกัน นี่ค่ะมันก็จะไหลออกมาจากตรงนี้ เราก็จะเอาหม้อลูกนี้เอาหม้อลูกนี้มา ลองแล้วก็จะให้ให้มันไหลอย่างนี้ค่ะ ให้มันไหลให้มันไหลลงนี่ มันที่จริงคือแบบมันจะต้องเต็มเต็มมันจะล้นด้วยซ้ำไปค่ะ มันจะล้นด้วยซ้ำไปก็เลยแบบว่าเอาหม้อเล็กแบ่งออก เพราะเดี๋ยวเราก็ ตั้งไฟให้มันร้อนอีกครั้งหนึ่ง ก็เราก็จะได้ใส่ เอ่อ เอาเก็บเก็บไว้ใส่ นั่น ใส่ ขวดน้ำผลไม้ไว้กิน น้ำผลไม้ไว้กินอันนี้กระปุกไว้ใส่แยม กระปุกไว้ใส่แยมค่ะ พวกนี้กระปุกไว้ใส่แยม นี่แยมแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเพิ่งปอกปอกเพิ่งปอกมาพอปอกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาเราต้มข้อเดี๋ยวมันก็จะเป็นสีอีกสีน้ำตาลเลยค่ะสีน้ำตาลแบบอย่างนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะแต่แอปเปิลไม่ต้องซื้อนี่ค่ะบ้านญาติมีไปเก็บมาญาติเก็บมาให้แต่ยังทำไม่หมดนะคะเนี่ย ยังจะจะต้องอีกหม้อหนึ่งขนาดนี้ค่ะจะต้องทำอีกหม้อหนึ่งขนาดนี้ เพราะนี่ทำแค่ครึ่งเดียว ทำแค่ครึ่งเดียว ก็ ต้องรอ วันพรุ่งนี้อีกค่ะ วันนี้คงทำไม่ทันตอนนี้มันก็สามทุ่มแล้ว สามทุ่มแล้ว ก็ต้องรอเนี่ยต้มไอ้นี่ให้มันแบบว่าให้มันเดือดค่ะให้เดือด แล้วก็ เราพรุ่งนี้เราก็หาขวดใส่ แต่ขวดไม่ต้องหาค่ะ เพราะมีอยู่แล้วค่ะ เอาขวดใส่ เอาขวดใส่ไว้ ขวด ขวดมีอยู่แล้วค่ะ ขวดมีอยู่แล้ว คือแบบอะ มันต้ม อันเนี้ย ถ้าเป็นบ้านเราถ้าเอา <laughs> เอาไปต้มเหล้าถ้าจะได้ <laughs> มองมองเลยเพราะตอนเด็กๆยายที่อยู่บ้านนอก ตอนที่อยู่บ้านนอกอะ <laughs> เคยต้มเหล้าขายกับพ่อ <laughs> คิดถึงตอนเด็กๆแล้วก็โอ้ลำบากมากๆเลย อืม นี่ค่ะเพราะต้มเหล้ามันก็ไหลทีละนิดละนิดเหมือนกับน้ำเนี่ยน้ำน้ำผลไม้นี่แหละค่ะ อันนี้มันเป็นนี่นะนี่แดงเข้มเลยนะคะ ถ้าไปผสมน้ำอีกก็พอดีกัน คือคือแบบเรากินแก้วหนึ่งถ้าเราจะกินหวานๆเราจะกินนั่นๆข้นๆก็ได้ กินแบบเพียวๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นนะเปล่าที่เขาเอาไปขายบ้านเราอ่ะโอ้น้ำผลไม้ใสแจ๋วเลยแต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้หัวมันล้วนๆค่ะ หัวมันล้วนๆกินแบบว่านั่นเลยค่ะ ไม่ต้องนั่น ไม่รู้ว่าดูถ้าสิ้นปีถ้าเสร็จธุระแล้วถ้ากลับไทย ถ้าได้กลับไทยแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะ น้องปุ้ยนะคะกับแฟนด้วยนะคะ ถ้านั่นจะบอกแล้วก็จะเอาไปให้ลองชิมค่ะ ถ้าถ้าสิ้นปีนี้นะคะ ถ้าสิ้นปีถ้าได้กลับไทยนะคะ จะเอาจะเอาไปให้ชิมค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำไอ้นี่ต่อค่ะ เดี๋ยวจะทำแบบว่าจะต้มจะทำจะทำแยมไอ้นี่ค่ะ จะทำแยมเอ่อเอ่อแอปเปิลค่ะ ทำแยมแอปเปิลค่ะ ขอสวัสดีนะคะ ขอทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ